แต่ว่าวันนี้เราจะมาป้ายยาร้านลับของบ้านโป่งเราจะพามาร้านขัดตัว เราจะพาคุณฝนมาขัดตัวจ้ะ ถามพี่ไลเน็ตขัดตัวกับพี่ไลมานานยัง
10 กว่าปีแล้ว
ถึงไหม
ถึงค่ะ
มาตอนแรกเป็นสภาพ
ดำมาก
เซตใหญ่ของพี่ไลวันนี้คืออะไรบ้างพี่ไล
ก็จะมีขัดผิวนวดน้ำมันคลายเส้น เปลี่ยนสีผิว ปรับผิว อาบน้ำแร่แช่น้ำนม
ขัดสมุนไพรด้วยไหม
ขัดสมุนไพร
โอ้โหรู้สึกไงบ้างคะ
คิดว่าน่าจะ work เพราะว่าอีกนิดนึงหนูจะหลับแล้วนะ
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
พี่ไลเคยเจอเคสแบบกดแล้วกดเส้นแล้วตดแตก
เคยเจอไหมพี่ไล
ไม่นะ
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านโป่งเหมือนเดิม เรากำลังจะมาป้ายยาทุกคน เราใช้คำว่าป้ายยาเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้คือจะมีแต่คลิปกินข้าวใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เราจะมาป้ายยาร้านลับของบ้านโป่ง เอาเป็นว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องกินดีกว่า แต่อันนี้เราจะพามาร้านขัดตัวที่ขัดมาตั้งแต่ม.5 ขัดมาทั้งบ้านเลย ร้านนี้ก็คือแบบหลายๆคนถามว่าพี่ได้มีวิธีดูแลผิวยังไงไม่มีค่ะ ทาครีมก็ไม่ค่อยทา แต่ว่าถ้าได้กลับบ้านมาก็คือจะมาขัดตัวที่นี่ ชื่อร้านว่าอุไรสปา จะบอกว่าใครขับผ่านแล้วเห็นร้านเนี่ยอาจจะคิดว่าร้านอะไรอ่ะเหมือนร้านทำผมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงคือเขาเป็นสปานะทุกคนเขาเป็นร้านขัดตัวทำสปาขัดผิว คือเราอ่ะมาทำตั้งแต่ช่วงม.5 ม.6 ระหว่างช่วงที่ทำงาน เราก็ป้ายยาทุกคนแบบเยอะมาก
มีพี่ๆนักข่าวหรือว่ามีพวกเพื่อนที่เรียนเพื่อนของเพื่อนที่เรียนมหาลัยรุ่นน้องที่โรงเรียนตามมา
แล้วทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าติดใจแต่ว่าด้วยความที่มันค่อนข้างจะไกลอ่ะเขาก็เลยไม่ค่อยได้มากัน วันนี้เราจะไม่ได้มาโชว์ขัดตัวเอง แต่เราจะพาคุณฝนมาขัดตัวจ้ะ เราบอกฝนไว้ว่าเนื่องจากว่าอาการแบบออฟฟิศซินโดรมเนาะนั่งทำงานเยอะฝนแบบอยากนวดก็เลยบอกว่าฝนถ้าจะนวดทั้งที่ฝนก็ต้องนวดพี่ไลเลยนะขัดตัวนวดน้ำมันอโรมาแบบดีๆไปเลยออกมาคือตัวเบา ไม่ใช่แค่หายปวดเมื่อยแต่เราจะผิวดูสะอาดและดูใสขึ้นด้วย อันนี้ไม่ได้พูดจากตัวเราเดี๋ยวจะหาว่าแบบยังไงก็อวย 100% บ้านตัวเอง วันนี้จะให้ฝนเนี่ยไปทดลองขัดแบบชุดใหญ่เลยนะ
Full set
full set ของพี่ไลเลยเนี่ยว่าฝนออกมาจะรู้สึกยังไงบ้างแล้วจะติดใจแล้วจะกลับมาซ้ำไหม ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะถึงร้านพี่ไลแล้วนี่ซึ่งทางที่มาเป็นแบบนี้ อันนี้คือเรามาทางจากทางกรุงเทพนะ มันจะมีสะพานใหญ่ที่จะแยกเข้าแบบตรงไปการซ้ายลงตลาดบ้านโป่งเราไม่ต้องขึ้นสะพาน ถ้าพูดง่ายๆก็คือร้านพี่ไลอ่ะจะอยู่ก่อนถึงโรงเรียนสารสิทธิ์อันนี้นี่จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วนะ จะเป็นห้องแถวแบบอย่างนี้นะคะ ทุกคนมาตามพิกัดได้เลย ซึ่งร้านพี่ไลเนี่ยจะอยู่ข้างหน้านี้เอง พี่ไล จ้าเอ๋ <laughs> นี่พี่ไลนะคะ <laughs> อันนี้คือน้องที่จะทำค่ะพี่ไลถามพี่ไลเน็ตขัดตัวกับพี่ไลมานานยัง
10 กว่าปีแล้ว
ถึงไหม
ถึงค่ะ
มาตอนแรกเป็นสภาพ
ดำมาก
อุ้ย ดำมากเลยเหรอพี่ไลแล้วอย่างเงี้ยคือยังไงผิว
อย่างนี้ค่ะ
หนูเพิ่งไปดำน้ำมาเลย
อย่างนี้คือดำมากหรือเปล่า
<laughs>
ว่าผิวแพ้
อันนี้เขาแค่ไวต่อแสง
เซตใหญ่ของพี่ไลวันนี้คืออะไรบ้างพี่ไล
ก็จะมีขัดผิวนวดน้ำมันคลายเส้นเปลี่ยนสีผิวปรับผิวอาบน้ำแร่แช่น้ำนม
ขัดสมุนไพรด้วยไหม
ขัดสมุนไพร
โอ้โห
full set
เพราะว่าส่วนใหญ่อะเนตจะมานวดกับขัดสมุนไพรเพราะช่วงหลังเส้นตึงพี่จะไม่ค่อยเปลี่ยนสีผิวทุกอาทิตย์แม้ช่วงนั้นน่ะที่แบบว่าเห็นผลเลยอะพี่ไล
ทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์เลย
ทุกอาทิตย์เลย
ย้ายบ้านไปอยู่บ้านโป่งได้ไหมคะ
ได้เพราะพี่ไล
ช่วงแรกๆน้องต้องมาทำติดต่อกันอย่างน้อยเดือนละ2 ครั้ง
หาเรื่องมาบ้านโป่ง
หาเรื่องมา
ผิวก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
จะดีขึ้นเลยไปพอไหม
พร้อมค่ะ
ให้ดูในห้องเป็นห้องเล็กๆน่ารักน่ารักมีเตียงแล้วก็เห็นสภาพตัวเอง <laughs> ตอนแก้ผ้าอยู่นี่ อันนี้ก็คือพี่ไลถ้าใครจะอบก็คืออบได้ใช่ไหมอบนี่ช่วยอะไรบ้างนะพี่ไล
ก็จะขับของเสียออกจากร่างกาย
แต่มันร้อนสุดๆไปเลยแล้วก็อันนี้มีอ่างอาบน้ำอยู่ในห้องนี้เลยก็คือทุกอย่างจบในห้องนี้เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
พี่จะถ่ายตอนหนูแก้ผ้านะคะ
<laughs> เขาใส่เสื้อในได้ไหมคะพี่ไล
ได้ค่ะ
ถ้าเขาเขิน
น้องก็เขินอ่ะ
ครั้งแรกแต่ของเนตรเป็นไงแก้ผ้า แต่ว่าหลังๆมาใส่เริ่มใส่กางเกงในแล้วขอตั้งกล้องไว้ได้ไหมคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราออกไปก่อน ไปได้เลยใช่ไหมคะอ้าว อันนี้คือจะเป็นการ
อันนี้จะเป็นการนวดน้ำมัน
นวดน้ำมัน
นวดน้ำมันคลายเส้น
อันนี้คือรู้สึกดีมากอะเมื่อก่อนคือมาขัดคืออยากเน้นผิวใสหลังๆพอแก่ก็คือขอเส้นไม่ตึงก่อน <laughs> นวดก่อน รู้สึกไงบ้างคะ
คิดว่าน่าจะ work เพราะว่าอีกนิดนึงหนูจะหลับแล้วนะ
<laughs> แต่ความจริงฝนถอดแมสได้เลยนะ อันนี้คือเราตรวจกันมาแล้ว ทุกคนปลอดภัย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ <laughs> นอนคว่ำด้วย
เดี๋ยวจะตายก่อน
<laughs> เดี๋ยวจะตายซะก่อน ถอดแมสดีกว่า
เราเพิ่งไปดำน้ำมาพอดีที่ใครน่าจะเยอะ
ก็เลยต้อง พี่ไข่น่าจะเกิดจากที่เราแบบขัดไม่ถึงอะไรไม่ถึงใช่ไหมพี่ไลของเนตรอะช่วงไหนที่จะเยอะที่สุดขี้ไข่
ใช่มันฝังผิว กลางหลัง
กลางหลังมันไม่ถึงกับหลังขาแขนนี่ก็ไม่ค่อยขาหลังๆใส่แต่ขายาว
ส่วนมากเราจะถูถึงแต่ข้างล่างข้างหลังเนี่ยอย่างน้องเขาถูไม่ถึงข้างหลังเราจะเป็นสิว
อะไรนะอะไรนะ
พี่ไรเคยเจอเคสแบบกดแล้วกดเส้นแล้วตดแตกปะ
เคยเจอไหมพี่ไร
ไม่นะ
<laughs> หนูน่าจะเป็นคนแรกอยากลองดูไหม ตดแตกเปิดทวาร อ่ะเดี๋ยวเราไปสระผมดีกว่าเพราะหัวมันมากเดี๋ยวเราทิ้งคุณฝนไว้ก่อนเราจะฝากกล้องเนี้ยไว้ที่เขาให้เขาถ่ายแบบขั้นตอนอื่นๆให้ดูไม่รู้ว่าเขาจะถ่ายให้เราหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองดูแต่จริงๆแล้วถ่ายหมดไม่ได้เพราะเขาโป๊ไงเข้าใจป่ะถ้าอยากรู้ก็คือต้องมาลองเองแต่ลองไปคุยกับเขาก่อนถ้ามีภาพแปลว่าฝนถ่ายให้ถ้าไม่มีมาเจอกันอีกทีตอนฝนเสร็จแล้วแปลว่าเราถ่ายเองโอเคนะ <laughs> เสร็จแล้วฝนได้ถ่ายปะตอนอยู่ข้างในอ่ะ
ถ่ายสองสามคลิป
อ๋อโอเคแปลว่าฝนถ่ายอันนี้คือเราไปสระผมมาแล้วนะแปลว่าฝนเขาถ่ายไว้เดี๋ยวค่อยไปถามฝนว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเอาพี่ไลก่อนพี่ไลเปิดร้านทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเลยร้านอยู่ก่อนถึงสารสิทธิ์อยู่ใกล้ๆกับร้านสระผม
องุ่น
ชื่อร้านองุ่นพี่ไลราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
เริ่มต้นก็มี 1,000 บาท 1,500 บาท
เริ่มต้นนะอันนี้ราคาเริ่มต้นที่ 1,000 บาทแล้วก็ของที่พี่ไลใช้ไม่อันตรายไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราขัดกันมาแบบ
ยิ่งขัดผิวยิ่งใสขึ้น
ใช่ขัดกันมา10 กว่าปีแล้วสำหรับแบบว่าแบบอาชีพที่ต้องใช้ความสวยความงามต้องโชว์ผิวหรือแม้แต่ตัวเราจะไปเที่ยวทะเลหรือกลับจากทะเลต้องใช้ผิวอะมาให้เขาจัดการเจ้าสาวเข้าคอร์สเจ้าสาวก็มีใช่ไหมพี่ไลจะเป็นคอร์สเร่งด่วนอีกทีเอาเป็นว่าใครสนใจมาหาพี่ไลตรงนี้วันนี้ก็เลยจะมาป้ายยาในนี้เลยใครอยู่บ้านโป่งนครปฐมเมืองกาญราชบุรีมาหาพี่ไลแต่ว่าตรวจ ATK กันมาก่อนเหมือนพวกเรานะเราตรวจ ATK กันมาทุกครั้งที่จะมาขัดตัวกับพี่ไล save พี่ไลด้วยพี่ไลบอกเบอร์เดี๋ยวได้ขึ้นเบอร์พี่ไลให้ดีกว่าเดี๋ยวขึ้นเบอร์พี่ไลไว้ให้แต่สถานที่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าพิกัดอยู่ตรงไหนใครสนใจก็ลองโทรมานัดคิวต้องโทรมานะคะ walk in ไม่ได้เนาะโทรมานัดคิวก่อนว่าว่างไหมวันนี้กี่โมงโอเค bye bye พี่ไล bye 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 กล้องหน่อย
ค่ะบ๊ายบาย
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ฝนบนรถว่าฝนรู้สึกยังไงบ้าง <laughs> ดีปะ
ดีมากอยากเอาพี่ไลกลับบ้านไปอยู่ด้วย
มันดีแบบยังไงอันนี้เดี๋ยวเขาหาว่าเราอวยกัน
ไม่ไม่คือตอนแรกเขาจะนวดน้ำมันก่อนใช่ปะตอนนั้นมันก็รู้สึกแบบผ่อนคลายเสร็จแล้วเขาก็เหมือนจะพอกผิวให้เรา
เปลี่ยนสีผิว
ใช่ตอนพอกผิวอันนี้ก็คือยืนยืนเลยนะยืนประมาณ15 นาทีถึง20 นาที
มันจะยิบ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 หน่อย
เสร็จแล้ว
ยิบปะ
ก็ไม่ได้ยิบแค่เย็นเย็นหนูรู้สึกแค่เย็นเย็น
แค่เย็นนะคือแบบถ้าเป็นเปลี่ยนสีผิวทั่วไปอ่ะอันตรายมันจะยิบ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 
อันนี้จะแค่แบบเย็นๆไม่ได้ยิบ พอพอกผิวเสร็จก็จะให้เราลงอ่างไปล้างก่อนหนึ่งรอบ เสร็จแล้วก็ขึ้นมาพอก ขมิ้นอ่ะเหมือนขมิ้น
พอกสมุนไพร
พอเขาพอกเสร็จเขา
ขัดขี้ไคลเราจะดำตรงนั้นเลยขอฝนดำไหม
ออกมาแบบเยอะมาก เรารู้เลยว่าเราเป็นคนสกปรกอ่ะ
สีอะสี
ใช่สี
ไม่เหลืองเลยใช่ไหม
ไม่เหลืองน้ำตาลตอนนี้คือฟินมากเพราะว่าเขาถูแบบถูกซอกทุกมุม
ที่บอกฝนไว้ว่าซอกจริงไหม
ถูกซอกก็คือถอดเสื้อในไปแล้วอะตอนนั้นอะ
มันไม่จะไม่อยากใส่แล้ว
คือเขาขัดข้างหน้าก่อนเสร็จแล้วก็คือพอให้แห้งชอบตรงที่เขาละเอียดทุกซอกทุกมุม
หลับไหม
เกือบหลับแต่เขาก็ชวนคุย
ใช่ไหม
แต่คือแบบอย่าเอากลับบ้าน รู้สึกว่าหนึ่งเลยคือตัวเบา
ใช่ไหมเหมือนที่พี่บอกว่าเนี่ยบอกฝนก่อนว่าเดี๋ยวฝนออกมาฝนจะบอกว่าตัวเบามากตัวเบาในที่นี้มันไม่มีขี้ไคลมันรู้สึกตัวเองสะอาดจับไปผิวรู้สึกลื่นขึ้นไหม
ลื่นเยอะมาก
เราไม่ได้คนผิวขาวกันอยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่าผิวเนียนอะคือยังไงมันเนียนมันเนียนไปหมดให้พี่ไรกี่คะแนนคะสำหรับการป้ายยาของเราในวันนี้
เต็ม10เอาจริงๆอยากให้10นะแต่ให้9เพราะว่าอยู่ไกล
อ๋อ งั้นไม่ถ้าตัดระยะทางออกไปเฉพาะในพื้นที่บ้านโป่งให้พี่ไรเต็ม10นี่ชื่อรายการป้ายยาป้าฝนปะเนี่ย <laughs> ก็คือฝนก็คือจะเป็นคนที่ถูกใจอะไรยากมากทุกคนถ้าสังเกตในคลิปที่ผ่านๆมาที่ไปกินน่ะเขาแบบไม่อร่อยเขาก็บอกว่าก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยแต่อันไหนอร่อยเขาก็บอกอร่อยอย่างก๋วยเตี๋ยวป้าเตี้ยอย่างเงี้ยเขาบอกอร่อยอันนี้อร่อยเลยเขาจะอร่อยยากแต่อันเนี้ยให้เต็ม10อ่ะมาจาก inner ทุกคน
ต้องมา
ต้องมาจะมาอีกไหม
มาบอกพี่ไรอยู่ว่าอยากมาพี่ไรบอกว่า2 อาทิตย์ครั้งก็ได้บอกพี่ไรน่าจะเป็นเดือนละครั้งอาจจะได้2 อาทิตย์ครั้งอาจจะไม่ไหวไกลไป
สำเร็จแปลว่าเราป้ายยาสำเร็จเขาจะกลับมาซ้ำด้วยตัวเองอีกฝากด้วยอุไรสปาของพี่ไรนะแล้วก็ไม่อันตรายนะคะที่เปลี่ยนสีผิวอะไรฝนก็ไม่ได้แสบไม่ได้อะไรเราขัดมาทั้งหมด10 กว่าปีเราก็ยังรู้สึกว่ามันโอเควันนี้เราต้องลาไปก่อนครั้งหน้าเราจะมาป้ายยาอะไรอีกอย่าลืมติดตามนะคะ
เป็นร้านข้างหน้า เรา
เดี๋ยวติดตามครั้งหน้าว่าเราจะมาป้ายยาอะไรอีกวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย